เคยถามตัวเองไหมคะว่าเรากระโดดเข้าสู่สนามลงทุนเพื่ออะไรคำตอบก็คืออยากมั่งคั่งด้วยการให้เงินทำงานนะคะแต่ก็มีคำถามต่อมาค่ะไม่ว่าจะเป็นควรวางแผนยังไงไม่มีความรู้มีใครช่วยเราได้ไหมเริ่มต้นจากไหนดีหรือแม้แต่เราจะถึงเป้าหมายเมื่อไหร่และเราจะสามารถปรับพอร์ตตามสภาพเศรษฐกิจตอนไหนอย่างไรดีลงทุนนิยมวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับการลงทุนในต่างประเทศให้ดีขึ้นด้วย ETF นะคะกับ Platform บริหารการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ซึ่งตอนนี้มาเปิดให้บริการในประเทศไทยแล้วค่ะ อย่างที่เฟิร์นเคยเล่าให้ฟังอยู่เสมอนะคะว่าถ้าเรารู้จักให้เงินทำงานแทนเรานะคะก็สามารถต่อยอดเงินจากหลักร้อยหลักพันไปเป็นหลักล้านหรือว่าหลัก10ล้านก็ย่อมทำได้นะคะด้วยมหัศจรรย์ของเงินต้นผลตอบแทนและเวลาค่ะที่จะเป็นการเร่ง speed เงินของเราให้ทวีคูณขึ้นได้ก่อนอื่นนะคะเราต้องรู้หลักการปั้นพอร์ตมั่งคั่งนะคะซึ่งมี4ข้อง่ายๆค่ะ1คือเป้าหมายชัดนะคะก่อนเริ่มลงทุนเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราอยากจะลงทุนเพื่อเป้าหมายอะไรหรือพูดง่ายๆคืออยากจะมีเงินเยอะๆไปทำไมนะคะโดยต้องตอบ3คำถามให้ได้นะคะ WFH ค่ะตัวย่อคล้ายๆกับ work from home เลยนะคะซึ่งแต่ละคำนั้นหมายถึงอะไรบ้าง W ค่ะหมายถึง what เป้าหมายอะไร F ก็คือ for how long นะคะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ส่วน H นะคะก็คือ how much ใช้เงินแค่ไหนค่ะอย่างเช่นมีบ้านหลังแรกก่อนอายุ 30มูลค่า 5 ล้านบาทนะคะหรือเกษียณสบายใช้เดือนละ 100,000 บาทและมีเวลาอีก 20 ปีแบบนี้เป็นต้นค่ะ2ก็คือจัดพอร์ตลงทุนและบริหารความเสี่ยงนะคะหรือว่าเป็นการทำ asset allocation นะคะซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถบริหารจัดการความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการได้รับผลตอบแทนอีกด้วยค่ะ อย่างเช่นนะคะถ้าเราลงทุนในหุ้น A 100% เลยนะคะถ้าหุ้น A ปรับตัวลง 10% พอร์ตของเราก็จะลบ 10% ทันทีเลยค่ะแต่ถ้าเรากระจายการลงทุนไปหุ้นตัวอื่นหรือว่าสินทรัพย์อื่นนะคะอย่างเช่นหุ้น A 40% หุ้น B 40% และตราสารหนี้อีก 20% ถ้าหุ้น A ปรับตัวลง 10% เหมือนเดิมเลยนะคะแต่พอร์ตของเราจะปรับลงแค่ 4% เท่านั้นซึ่งการทำ asset allocation อย่างมีประสิทธิภาพก็จะช่วยเราสามารถสร้างผลตอบแทนเพิ่มขึ้นในระดับความเสี่ยงที่เท่ากันได้อีกด้วยค่ะเพราะอย่าลืมนะคะว่าถ้าพอร์ตเราเสียหายมากหรือว่าติดลบมากเนี่ยกว่าจะสามารถทำผลตอบแทนให้กลับมามีมูลค่าเท่าเดิมนะคะต้องทำผลตอบแทนให้มากกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ติดลบไปค่ะอย่างเช่นนะคะถ้าพอร์ตติดลบ 50% จาก 1 ล้านบาทเหลือ 500,000 บาทเนี่ยถ้าอยากให้พอร์ตกลับมาอยู่ที่ 1 ล้านบาทเหมือนเดิมต้องทำผลตอบแทนให้กลับขึ้นมาถึง 100% นะคะก็คือ 500,000 บาทเพื่อให้กลับไปเท่าเดิม 1 ล้านบาทไม่ใช่แค่ทำผลตอบแทนให้ได้ 50% เท่ากับที่ติดลบไปค่ะ เพราะว่า 50% ของ 500,000 บาทคือ 250,000 บาท ดังนั้นถ้าทำผลตอบแทนเพิ่มขึ้นได้ 50% พอร์ตจะกลับมาอยู่แค่ 750,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการบริหารความเสี่ยงถึงสำคัญมาก 3 คือการลงทุนแบบมีวินัยนะคะ หรือว่าทำให้ทุกอย่างเป็นอัตโนมัติด้วยการ DCA Dollar Cost Averaging ค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะจะช่วยทั้งสร้างวินัยนะคะ รวมถึงทำให้เราได้ต้นทุนเฉลี่ยไม่ต้องเสี่ยงที่จะไปลงทุนเยอะๆในเวลาที่ผิดนะคะ และยังเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายมากด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะคือการปรับพอร์ตตามเป้าหมายและสถานการณ์ค่ะเฟิร์นเชื่อเหลือเกินนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยมีเป้าหมายในการให้เงินทำงานไปยาวๆนะคะ แต่ว่าด้วยเวลาที่เปลี่ยนไปวัยที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็อาจจะทำให้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการลงทุนนั้นไม่เหมือนเดิม แล้วก็มีอะไรใหม่ๆมาเสมอนะคะ ดังนั้นเราจึงควรปรับพอร์ตตามเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นและไม่ควรมองข้ามค่ะ การปรับพอร์ตแบบนี้เราจะทำเองก็ได้นะคะ จะให้นักการเงินบริหารจัดการให้ก็ได้ หรือจะใช้เทคโนโลยีมาเป็นตัวช่วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากรู้วิธีแล้วนะคะ เรามาดูตัวช่วยในการให้เงินทำงานกันบ้างดีกว่าค่ะ ปกติแล้วนะคะเราจะเล่าให้ฟังถึงหุ้นและกองทุนรวมไปค่อนข้างมากแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มาเล่าให้ฟังถึง ETF สักเท่าไหร่นะคะ ลงทุนนิยมวันนี้จะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ ETF หรือว่า Exchange Traded Fund ค่ะ เป็นการนำข้อดีของหุ้นกับกองทุนรวมมาผสมกันนะคะ ก็คือซื้อขายได้ real time เหมือนหุ้นเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็แปลว่ามีสภาพคล่องสูง และยังกระจายการลงทุนเหมือนกองทุนรวม ซึ่งนั่นก็เท่ากับเป็นการกระจายความเสี่ยงนั่นเองค่ะ นอกจากนั้น ETF ยังมีจุดเด่นสำคัญอีก 3 ข้อนะคะข้อแรกคือมีสินทรัพย์ให้เลือกหลากหลายทั่วโลกเลยนะคะ จะหุ้นหรือว่า REIT ประเทศไหนทวีปอะไรมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ข้อที่ 2 คือกระจายความเสี่ยงได้ดีนะคะ เพราะว่าลงใน ETF ตัวเดียวแต่ได้หุ้นหรือว่าสินทรัพย์ของทั้งกลุ่มค่ะ อย่างเช่น KraneShares CSI China Internet ETF ก็ลงทุนในหุ้นเทคจีนทุกตัวเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นและ 3 คือค่าธรรมเนียมถูกค่ะ เพราะว่าเป็นการลงทุนแบบ Passive ล้อไปกับดัชนีสำคัญสำคัญค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากลงทุนต่างประเทศด้วย ETF นะคะวันนี้อยากจะพามาทำความรู้จักกับ StashAway ค่ะ เป็นบลจ.ที่แม้จะใหม่ในบ้านเรานะคะ ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกลต.แต่นี่ถือว่าเป็น Digital Wealth Platform สัญชาติสิงคโปร์ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia เลยค่ะ StashAway นะคะให้บริการในสิงคโปร์ มาเลเซีย ฮ่องกง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็ประเทศไทยนะคะ โดยหลังจากก่อตั้งเมื่อปี 2016 เนี่ยก็มีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการหรือ AUM มากกว่า 30,000 ล้านบาท ภายในระยะเวลาไม่ถึง 4 ปีค่ะ และ World Economic Forum นะคะยังยกให้เป็นเทคโนโลยี Pioneer รวมถึงยังติดอันดับ Top 10 LinkedIn Startup อีกด้วยค่ะ ซึ่งจุดเด่นของ StashAway นะคะจำง่ายๆคือ GGTT ค่ะ G ตัวแรกนะคะก็คือ Global ETF ค่ะ โดย StashAway นะคะเขาจะเลือก ETF ที่ดีที่สุด 35 ตัวนะคะจาก ETF ระดับโลกถึงกว่า 800 ตัวค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำเสนอพอร์ตการลงทุนตามความเสี่ยงทั้งหมด 12 ระดับค่ะ ซึ่งมีผลตอบแทนเฉลี่ยย้อนหลังก่อนหักค่าธรรมเนียมในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่สิงคโปร์ตั้งแต่เริ่มดำเนินการเมื่อ 4 ปีที่แล้ว จนถึงเดือนกรกฎาคมปีนี้นะคะ อยู่ที่ 3.8% สำหรับความเสี่ยงต่ำที่สุด ไปจนถึงผลตอบแทน 17.1% ต่อปีสำหรับความเสี่ยงสูงที่สุดค่ะ G ตัวที่ 2 ก็คือ Global Based Investing นะคะ อย่างที่เราคุยกันไปแล้วค่ะว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการลงทุนคือเป้าหมายชัดนะคะ WFH ค่ะ What for how long แล้วก็ how much นะคะ อย่างเช่นเป้าหมายอยากจะเกษียณสบาย มีเงินใช้เดือนละ 100,000 บาท 20 ปีนับจากนี้ไปนะคะ ซึ่งพอเป้าหมายชัดปุ๊บนะคะ StashAway เองเนี่ยเขาก็จะนำระบบวางแผนการเงินที่เหมาะกับเป้าหมายและความเสี่ยงมาบริหารจัดการให้นะคะ ซึ่งถ้ามีเวลานานหน่อยก็สามารถเสี่ยงสูงได้ในช่วงต้น และพอใกล้ถึงเป้าหมายนะคะ ก็จะแนะนำให้ปรับพอร์ตลดความเสี่ยงแบบนี้เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการเช็คพอร์ตทุกวันนะคะ แล้วก็ปรับสัดส่วนการลงทุนนะคะ หรือว่าทำการ rebalance พอร์ตให้ เพื่อให้สัดส่วนการลงทุนนั้นแม่นยำและทำให้เป็นอัตโนมัติอีกด้วยค่ะ ส่วน T ตัวแรกนะคะก็คือการใช้เทคโนโลยีเป็นตัวช่วยค่ะ โดยช่วยให้ลงทุนง่ายนะคะ โดยสามารถทำธุรกรรมได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ และยังช่วยลดข้อจำกัดเรื่องเงินขั้นต่ำในการเริ่มลงทุนด้วยค่ะ เพราะว่าการใช้เทคโนโลยี fractional shares นะคะ ก็คือสามารถถือเศษ ETF ได้ถึง 0.0001 หน่วยค่ะ ทำให้ลดข้อจำกัดเรื่องเงินลงทุนขั้นต่ำช่วยวิเคราะห์ข้อมูลและปรับพอร์ตลงทุนด้วยกลยุทธ์ ERA นะคะ ซึ่งได้รับการพัฒนาโดยทีมผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์บริหารการลงทุนให้กับสถาบันการเงินระดับโลกมากกว่า 50 ปี พร้อมทั้งผ่านการทดสอบ Stress Test กว่า 30,000 ชั่วโมงนะคะ โดยเป็นกลยุทธ์ที่นำข้อมูลทางเศรษฐกิจและความเสี่ยงของผู้ลงทุนที่รับได้มาพิจารณาประกอบกันค่ะ เพื่อให้รู้ว่าสินทรัพย์ไหนจะทำผลตอบแทนได้ดี หรือรับความผันผวนได้ในแต่ละภาวะเศรษฐกิจนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจแบบไหน StashAway เองก็จะเลือกสินทรัพย์ที่เหมาะสมที่สุดให้กับผู้ลงทุน เพื่อปรับพอร์ตตามการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังช่วยกำหนดความเสี่ยงได้อีกด้วยนะคะ โดยนักลงทุนสามารถเลือกระดับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้นะคะ ซึ่งมีถึง 12 ระดับด้วยกันค่ะ เรียกว่าเป็น StashAway Risk Index หรือว่า SRI นะคะ มีตั้งแต่ 6.5% ไปจนถึง 36% เลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าผู้ลงทุนเนี่ยเลือก SRI ที่ 10%นะคะ ก็แสดงว่ามีโอกาสเพียงแค่ 1% ที่จะขาดทุนเกิน 10%ในแต่ละปีนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็เท่ากับว่าเรามีโอกาสน้อยมากค่ะ ที่จะขาดทุนเกินระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ หรือว่าเกินระดับ SRI นะคะทำให้เราสามารถบริหารความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะส่วน T ที่2นะคะก็คือ total fee ค่ะ หรือว่า all inclusive นะคะ เป็นค่าธรรมเนียมที่ต่ำแล้วก็จบในค่าธรรมเนียมเดียวเลยค่ะ เพราะค่าธรรมเนียมนี้จะรวมทุกค่าธรรมเนียมไว้หมดแล้วจริงๆนะคะ ทั้งค่าธรรมเนียมซื้อขายหลักทรัพย์ ค่าโอนเงินระหว่างประเทศ ค่าธรรมเนียมรับฝากสินทรัพย์ โดยค่าธรรมเนียมการจัดการแบบ all inclusive นี้จะอยู่ที่ 0.2% ถึง 0.8% ต่อปีค่ะ ขึ้นอยู่กับมูลค่าเงินลงทุน ยิ่งลงทุนมากขึ้นก็จะยิ่งจ่ายค่าธรรมเนียมถูกลงนั่นเองค่ะ สรุป 4 วิธีปั้นพอร์ตให้มั่งคั่งนะคะ ก็คือข้อแรกค่ะ เป้าหมายชัดนะคะ What for how long และ how much ข้อที่ 2 คือจัดพอร์ตลงทุนและบริหารความเสี่ยง ข้อที่ 3 คือลงทุนแบบมีวินัย และข้อที่ 4 คือปรับพอร์ตตามเป้าหมายและสถานการณ์ค่ะ ส่วน ETF นะคะก็คือการรวมข้อดีของหุ้นและกองทุนรวมเอาไว้ด้วยกันนะคะ ส่วนจุดเด่นของ StashAway จำง่ายๆ GGTT ค่ะ G แรกคือ Global ETF นะคะ G ที่ 2 คือ Goal Based Investing นะคะ T แรกคือใช้เทคโนโลยีเป็นตัวช่วย และ T ที่ 2 ก็คือ Total Fee หรือว่า All Inclusive นั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจการลงทุนผ่าน ETF นะคะ ก็สามารถเปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชันเพื่อเริ่มลงทุนกับ StashAway ได้แล้ววันนี้นะคะ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทาง App Store และ Play Store ค่ะ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนใน ETF ด้วยนะคะ